สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมพ่อแม่นกที่บ้านกันนะครับว่า มีอาการที่จะผลัดขนหรือยังนะครับผม อันนี้เป็นกรงหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไข่มา10ชุดแล้วนะครับผม กรงนี้ไข่มา10ชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สภาพพ่อแม่นี่เขาผลัดขนหรือยังนะครับผม อันนี้คือพ่อเขายังตัวผู้ยังไม่ผลัดขนนะครับ ตัวผู้ยังไม่ผลัดขน ตัวเมียนี่ก็ยังนะครับ ยังไม่ผลัดขน แต่ไม่รู้ว่าจะไข่มาอีกหรือเปล่านะครับผม ก็ไข่มา10ชุดแล้วนะครับผมคู่นี้ ตอนนี้เหมือนทำรังแล้วก็รื้อรังทำแล้วก็รื้อ ทำแล้วก็รื้อทำรื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะไข่มาอีกหรือเปล่านะครับผม อันนี้คือเขายังไม่ผลัดขนนะครับ ยังไม่ผลัดขน ก็เดี๋ยวรอลุ้นไปนะครับว่า จะไข่มาอีกหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูก ชุดคู่เผือกนะครับผมคู่เผือก ก็จ่ายหัวมาตัวหนึ่งจ่ายเผือกมาตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูชุดเผือกกันเลยครับ กรงนี้จะเป็นกรง2นะครับ จะเป็นชุดเผือกนะครับของพ่อแม่ลูกนก2ตัวเมื่อกี้นะครับผม มาดูกันว่า เขาจะผลัดขนหรือยังนะครับ ก็ ยังไม่มีท่าทีที่จะผลัดขนนะครับผม ตัวขาวนี่จะเป็นตัวพ่อนะครับ ตัวพ่อตัวนู้นจะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี่จะเป็นพวก ต้นสายเขาจะเป็นพวกหัวอินทรีม้างหัวอะไรพวกนี้นะครับผม ต้นสายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำรังอยู่ดูในกล้องก็ทำรังอยู่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในกรงจะมี กล้วยนะครับ อาหารเม็ดตอนนี้อาหารเม็ดหมดเดี๋ยวเอามาใส่ใหม่ก็จะเป็นอาหารเม็ด กาซานะครับ แล้วก็น้ำนะครับผม แล้วเราก็จะเสริมพวกหนอนอะไรไปให้เขานะครับผม นี่ก็เป็นสถานะตอนนี้สถานะก็ยังไม่ถ่ายขนนะครับ อาจจะ มีลุ้นไข่ในครั้งต่อไปนะครับผม มีลุ้นไข่ครั้งต่อไปชูนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าบินไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับพ่อแม่นะครับจ่ายลูกมาสวยทั้งนั้นนะ จ่ายลูกมา3คอกก็ ม้าหัวมาทั้ง3คอกเลยนะครับผมมีแต่คอก3นะครับจ่ายเผือกมาตัวหนึ่งแล้วก็ม้าหัวมาสวยมากนะครับ ใครอยากจะให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะครับผมเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมกันนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกนกที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ ในปีนี้ อันนี้จะเป็นลูกชุดที่2ของคู่เผือกนะครับ นี่ตัวนี้ คู่ของเขาผมก็แบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆเขาไปแล้วนะ ส่วนตัวนี้จะเป็น คู่ของกรงแรกนะครับเป็นคู่ของกรงนี้ กรงนี้ เป็นคู่ของกรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโอวัลตินนะครับโอวัลตินนี่เป็นชุดแรกเลยนะครับผม โอวัลตินเป็นชุดแรกนะครับพ่อแม่เขากรงนี้นะครับนี่ พ่อแม่เขากรงนี้นะครับ อันนี้พ่อแม่เขา ครับโอวัลติน ส่วนนี้จะเป็นลูก ของคู่เผือกเมื่อกี้นะครับคู่เผือกอันนี้เป็นชุดที่3อันนี้เป็นคู่เผือกชุดที่3นะครับ ส่วนไอตัวนี้จะเป็นลูกเพาะของผมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลูกเพาะผมเองนะครับปีที่แล้ว ก็เป็นพ่อของกรงนี้เหมือนกันพ่อของกรงนี้แต่ว่า คนละแม่กันนะครับ คนละแม่กันพ่อเดียวกันคนละแม่เรื่อง IQ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับ IQ ก็ดีอยู่ แต่ตัวนี้ตัวผู้แน่นอนเนี่ยตัวนี้ ครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ช่วงนี้นกยังไม่ไข่นะครับก็เลยยังไม่ค่อยทำคลิปลงสักเท่าไหร่ ใครอยากให้มารีวิวให้ทำคลิปอะไรก็เม้นเข้ามาบอกกันได้นะครับผม ก็ฝากติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับสวัสดีครับผม